เครื่องสกรีนอะไรที่ใช้แรงงานคนน้อยมาก คลิปนี้มีคำตอบ คลิปนี้มาชมขั้นตอนสกรีนแก้วอีกลายด้วยเครื่องสกรีนระบบมินิออโต้กันค่ะ โดยเครื่องสกรีนระบบมินิออโต้เครื่องนี้จะมาพร้อมกับระบบการทำงานอัตโนมัติทั้งระบบ ทำงานด้วยระบบมอเตอร์เซอร์โว สั่งการทำงานง่ายผ่านหน้าจอทัชสกรีนที่มีทั้งระบบภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ก่อนเริ่มทำงานเราก็ติดตั้งบล็อกสกรีนและเตรียมหมึกสกรีนเหมือนเครื่องสกรีนรุ่นอื่นๆได้เลย จากนั้นก็เริ่มทำงานโดยการสั่งการผ่านหน้าจอระบบสัมผัสที่สามารถโยกย้ายตำแหน่งเพื่อให้สะดวกต่อการตั้งค่าในจุดต่างๆได้เลยค่ะ ลำดับแรก ระบบจะโหลดแก้วเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการสกรีน ต่อแถวกันแบบนี้เลย และจะมีระบบแขนกลลมดูด คอยดึงแก้วแต่ละใบเข้าสู่จิ๊กยึดจับในแต่ละ station ระบบจะดำเนินการแบบนี้ไปเรื่อยๆ เร็วและต่อเนื่องมากๆค่ะ โดยทั้งหมดนี้แทบไม่ใช้แรงงานคนเลยค่ะ เครื่องสกรีนมินิออโต้เครื่องนี้ถือเป็นเครื่องสกรีนที่มีประสิทธิภาพการทำงานสูงสุด ลดแรงงานคนที่เป็นต้นทุนส่วนหนึ่งไปได้เยอะเลยค่ะ มีวงล้อถึง สิบสอง station ระบบ conveyor ที่รองรับการโหลดแก้วเข้า jig สกรีนได้อย่างต่อเนื่อง และความเร็วการหมุนส่วนนี้จะมีความสัมพันธ์กับความเร็วสกรีนชิ้นงานอีกด้วยค่ะทำให้สามารถสกรีนได้ไม่สะดุดเลยและอย่างที่เห็นระบบของเครื่องสกรีนมินิออโต้เครื่องนี้ยังทำเวลาสกรีนได้เร็วถึง สองพัน ถึง สองพันหกร้อย ชิ้นต่อชั่วโมง ด้วยความเร็วระดับนี้ทำให้สามารถสกรีนชิ้นงานได้เร็วขึ้นเป็นเท่าตัว ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลยค่ะ เมื่อสกรีนเสร็จไม่ต้องกังวลว่าชิ้นงานจะเลอะติดกัน เพราะว่ามีระบบอบลมร้อนเพื่อเร่งปฏิกิริยาให้หมึกสียึดจับกับพื้นผิวเร็วขึ้น แห้งทันที และมีลมเย็นที่คอยลดอุณหภูมิชิ้นงานและหมึกสีให้เย็นตัวเร็วขึ้นในไม่กี่วินาที ก็สามารถหยิบจับสัมผัสลายสกรีนได้เลยแบบนี้ และจัดเก็บชิ้นงานได้เลย สะดวกและประหยัดต้นทุนไปสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะท่านไหนสนใจเครื่องสกรีน แต่ไม่มีความรู้มาก่อน สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัทนิจินจำกัดโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า หรือทักไลน์ แอท NIJINPROPAD